คิดเวลานอนอ่ะ คือหลับมันไม่หลับมันคิดถึงภาพทุกสิ่งทุกอย่างเลยงานนู่นนี่นะมันคิดเยอะมากแล้วเวลาจะหลับคืออิจฉาคนอื่นที่เขาเรียกว่าอะไรนะที่เขาหัวถึงหมอนแล้วหลับ ค่ะชื่อต้นนะคะอายุ37ปีค่ะเป็นเจ้าของกิจการค่ะ เป็นคนนอนหลับยากค่ะ จะใช้เวลานอน ครึ่งชั่วโมงหรือ1ชั่วโมงบางครั้งก็2ชั่วโมงกว่าจะหลับ น่าจะประมาณ 4-5 ปีได้แล้วค่ะ มันทำให้เวลาเราตื่นมาทำงานแล้วเราไม่สดชื่น อาการหน้ามืดเหมือนนอนไม่เต็มอิ่มค่ะประมาณนั้นแล้วสมองมันจะไม่แล่น เวลามันจะช้าๆหน่อยอะไรเงี้ยมันจะเบลอๆประมาณนั้นค่ะ ชีวิตประจำวันจะทำงานแล้วก็อยู่กับมือถือขับรถแล้วก็นั่งหน้าจอ คอมพิวเตอร์อะไรเงี้ยอยู่อย่างเงี้ยคือร่างกายมันอยู่อย่างเงี้ยค่ะแล้วหลักๆที่นอนไม่หลับเราน่าจะเป็นว่าเป็นคนคิดเยอะ เครียดมันส่งผลทำให้แบบตึงมันคิดเยอะนู่นนี่นั่นมันไม่หยุดคิดเวลานอนอ่ะ คือหลับมันไม่หลับมันคิดถึงภาพทุกสิ่งทุกอย่างเลยงานนู่นนี่นะมันคิดเยอะมากคืออิจฉาคนอื่นที่เขาเรียกว่าอะไรนะที่เขาหัวถึงหมอนแล้วหลับแต่เราเนี่ยแบบว่ามันใกล้จะหลับแล้วแล้วถ้ามีเสียงแบบ นิดนึงอะค่ะพี่มัน ตื่นเลยเวลาเราสะดุ้งตื่นเนี่ยมันจะร้อนแล้วมันก็เหมือนหัวใจเต้นอะมันไม่ได้ตื่นแบบธรรมดาตื่นแบบเหมือนตกใจแล้วเราก็ต้องนั่ง สมาธิในการทำให้มันกลับไปหลับใหม่อีกรอบนึง มันไม่ได้หลับง่ายๆกว่าจะกลับไปหลับอีกรอบนึงคิดว่ามีเป็นชั่วโมง คือค่อนข้างลำบากในการกลับไปหลับอีกรอบนึง ก็น่าจะเป็นพฤติกรรมของชีวิตประจำวันที่เราเป็นอยู่ หลักๆน่าจะเป็นความเครียดเรื่องส่วนตัวกับเครียดเรื่องงานเรื่องเศรษฐกิจ อ๋อจริงๆเราก็มีคำถามนิดนึงค่ะว่าการรักษาแบบนี้มันไปช่วยปรับยังไงช่วยทำให้เลือดเราไหลเวียนดีหรือไปทำให้สมองเรารีแลกซ์หรือเปล่าเพราะเราไม่เข้าใจเรื่องนี้แต่เป็นคนไม่ชอบทานยาทางคุณหมอเขาก็บอกว่ามันเป็นการบำบัดแบบหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยลอง วิธีการนี้มันอาจจะทำให้เราแบบรักษาได้ตรงจุดเพราะเราไม่ได้เลือกที่จะทานยา ดีขึ้นค่ะ ปกติมันจะนอนพลิกไปพลิกมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ และเวลาเราตื่นเราก็จะกลับไปหลับอีกรอบน่ะยาก แต่วันนั้นรู้สึกว่าเรารู้สึกหลับยาว แล้วหลังจากนั้นก็หลับง่ายขึ้นค่ะ ดีค่ะ หลับง่ายขึ้นค่ะ มีฝังเข็มแล้วก็ครอบแก้วค่ะ ระหว่างการรักษาไม่ค่ะ ก็เพราะว่าคุณหมอมือเบา <laughs> ไม่เจ็บค่ะ คือรู้สึกว่ามันสามารถเห็นผลได้เลย โดยไม่ต้อง รอระยะเวลานาน แล้วก็ทำให้เรารู้สึก รีแลกซ์ขึ้นนะคะ เบาตัวสบาย พอหลับสบายก็ตอนเช้าก็ไม่งัวเงีย ทำงานได้ดีขึ้นค่ะ สำหรับคนที่มีปัญหานะคะ การนอนหลับยาก สมองเราคิดแต่เรื่องงานตลอดเวลาเหมือนฟุ้งซ่านนะคะ แต่พอมาทำอันนี้แล้วมันเหมือนกับว่าร่างกายมันได้รีแลกซ์ แล้วก็ทำให้เรารู้สึกว่าเช้าวันใหม่มันตื่นขึ้นมาโอเค ถ้าหากใครที่ไม่ชอบการทานยา กังวลเรื่องผลของยาหรือการรักษาแบบต้องใช้เงินจำนวนมากๆอะไรอย่างเงี้ย คิดว่าอันนี้เป็นทางเลือกที่ดี เพราะว่ามันเห็นผลได้ชัดเจน ถ้าเราทำต่อเนื่องนะ ผลมันรู้สึกว่า พอใจสำหรับเราเราพอใจ ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ